นี่ครับผมคุณพ่อเพิ่นจะขายนะครับผมนี่เป็นงัวนะครับผมงัวกว่า3ตัวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังอันนี้ให้เบิ่งครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ย3ตัวนี้ครับผมสีขาวหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับงัวเล่งัวโซโลเล่เพิ่นนะ
โอ้ งัวโซโลเล่เพิ่นว่า
นี่นะ
นี่
สามตัวนี่
3ตัวครับผมนี่สีขาวหมดนี่แหละครับ3ตัว
50,000สามตัว
50,000นะครับผมเนี่ย
สามตัวลูกแม่ซ้ำ
เป็น ลูกแม่เล่นป่ะครับเนี่ย
ลูกจบมึงลูกนะ
โอ้นี่ครับผมเพิ่นอยากขาย
ลูกก็ท่านพ่อ2 เดือนนี่ สามตัว
3ตัว50,000นะครับผมเนี่ยโอ้นี่ครับผมเนี่ย เพิ่นอยากสีขายครับผมติดต่อได้นะครับผมเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งสักก่อน
ต่อได้
ถ้าพี่น้องนะครับผมมักหรือจังใดนะครับเดี๋ยวก็ ผมติดทีมรายละเอียดการติดต่อครับคุณพ่อไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งก่อนนี่ครับผม3ตัวครับผมเนี่ย สีขาวนี่ครับผมเนี่ย
สามตัวนะสามตัวสีขาวนั่น
ครับ นี่ครับผมเนี่ย3ตัวเดี๋ยวพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ
เบิ่งแน่คนละ ง่วงก็ง่วงสาวสองง่วงว่าท่านจะเฒ่านะ
ว่าสาวมันมาครับจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกว่าท่านพ่อ2 เดือน
ลูกบ่พ่อเนาะครับ
ลูกน้อยเนี่ยว่าตัว
โอ้ตัวนี้เนาะครับ
นั้นเป็นอันนั้นเป็น พี่เป็นน้องกันนะ
โอ้เป็นพี่เป็นน้อง
บ่เป็นลูกตัวนี้
โอ้ นี่ครับผมคุณพ่อเป็นอยากขายนะครับผมเนี่ย
ขา แข้งขามันก็ใหญ่ก็ดีอ้วนยุ่นนะ
ครับนี่ครับ อยากขายผมพาพี่น้องย่างเบิ้งแน่50,000เนาะครับ3ตัวนี้ ครับเบิ้งท่าเบิ้งท่า
ยาวอยู่
นี่เบิ้งสวดเบิ้งส่งเบิ้งท่าเบิ้งทางเพิ่น ถ้าพี่น้องสนใจหรือมัก
เนาะ สีขาวทีแหละ
ครับเนี่ย
ลูกแม่เบิดครับ
ลูกแม่เบิดเพิ่นว่าครับผมนี่
เลี้ยงบ่ลุบนะ
นี่ครับผมเนี่ยถ้าพี่น้องชอบหรือจังได
ให้แต่ผมลุกผมบ่ขาย
โอ้นี่นะครับเบิ้งสวดเบิ้งส่งครับผมเนี่ย
ก้าวหัว
3ตัว50,000ครับ
สามตัว50,000
นี่
ต่อได้
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ขอ 3ตัวต่อรองคุยกับคุณพ่อได้ครับผมคุยบ่ยากครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถิ่มรายละเอียดการติดต่อกับคุณพ่อให้นะครับผมนี่พายางพี่น้องยางเบื้องก้อนครับผมว่าเป็นจังใดนะครับผม
บ่ได้เด้อตัวนึง50,000 งัวแดงงัวงามบ่ได้เด้อ
<laughs> นี่คุณพ่อเพิ่นนะครับเจ้าของเพิ่นนี่ครับผมนี่3ตัวแล้วก็ตัวพุ่นนะครับตัวนี้บ่แม่นนะครับผมนี่ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งครับผมงาม ถ้าพี่น้องสนใจหรือจังใด นี่ครับผมเนี่ย วันนี้ครับผมพามาเบิ่งตลาดงัวครับผมตามที่ FC ขอเนาะครับผมพามาเบิ่ง นี่ก็สิพามาเบิ่งครับผมนี่ถ้าพี่น้องถูกใจหรือมักตัวใด ก็ติดต่อตามรายละเอียดที่ผมพิมพ์ให้ไว้เด้อครับผมว่าเป็นจังใดจังใดคุยรายละเอียดกับเพิ่น มันถ้า จังใดเงินบ่พอหรือจังใดขาดเท่าใดก็คุยกับเพิ่นต่อเพิ่น คุยง่ายครับผมเนี่ยอันนี้ มันน้อยครับผมเพิ่นว่าเนี่ยมันได้พอ2 เดือนมันบ่ครับเนี่ย
บ่ว่าท่านพอ2 เดือน
มันได้พอ2 เดือนแล้วครับผมเนี่ย
ลูกน้อยมัน
ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะ นี่ครับผมแล้วก็ตัวนี้น้ำอีก
เครื่องไม่เนี่ย
โอ้ครับผมเนี่ย
เรื่องมาท่านพอตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มาท่านพอ2 ปีนี่งัวน่ะ
ผมมันได้พอ2 ปีปีกว่าๆนี่นะครับ
ปีกว่าปี5 เดือน6 เดือนนี่
โอ้ปีกว่าๆนี่ครับผมเนี่ย
งัวน่ะมันเป็น
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมนี่ถ้า มักตัวใดเลือกตัวใดชอบจังใดก็ จังว่าถูกใจก็ติดต่อคุยกับคุณพ่อเพื่อน ทำมากดอกหวะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยสามตัวนี้ครับผมเนี่ย ชิบพาพี่น้องมาเบิ้ง นี่ครับสามตัว สามตัวครับ 50,000มาสั่นครับนี่ต่อรองได้ครับคุณพ่อ ต่อรองได้ครับผมว่าว่ายากครับผมนี่เดี๋ยวอยากจะเบิ้งตัวกินยังไงเดี๋ยวผมก็ถิ่มรายละเอียดการติดต่อคุณพ่อไว้ครับผมอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสอยากมาลูบมาค้ำมาใบ ได้ป่ะครับ
ได้ครับ
โอ้ใบได้อยู่ครับผมนี่เรื่องยุ่นดอกเนาะครับ
ได้บายได้
จับได้ใบได้นี่ครับนี่โอ้จับได้ จับได้ใบได้ครับผมนี่
งัวมันมีเขามันเป็นตะยานหนอมันงัวเขางัวเล่งัวเล่หัวหลุน
ครับผม หัวเล่หัวหลุนครับเพื่อนว่าเนี่ย นี่ครับผมมาเบิ้งใกล้ๆ
เบางแนวนะ <laughs> บ่สนใจเลย
เนี่ย บ่สนใจเลยครับผมนี่ ถ้าพี่น้องมักชอบอยากได้อย่างไรก็คุยกับคุณพ่อเพิ่นนะคุณพ่อครับขอเบอร์ติดต่อหรือ
ครับ093
093
1 1 1474
1474
889
889
ครับ
เนาะครับผมนี่เบอร์ช่องทางติดต่อของคุณพ่อเนาะครับผมเนี่ย ผู้ใดที่อยากจะได้เนาะครับผมนี่50,000ลดได้ครับสามตัวเลย50,000ต่อได้เลยมาคุยกันคุณพ่อบอกบ่ยากหรอกครับผมเนี่ย สามตัวนี้แหละครับผมเนี่ยถ้าพี่น้องสนใจ มักหรือจังใดถูกใจก็ตามที่ผมให้ครับผมโทรสอบถามคุยกับคุณพ่อได้เลยครับผมนี่มักจังใดหรือจังใดก็โทรคุยกันได้ครับผมหรืออยากจะสัมผัสอยากเห็น โทรหาคุณพ่อก่อนหรือสิไปหาคุณพ่ออยู่ไสก็เดี๋ยว จังคุยกันเนาะครับผมเนี่ยมันนี่ก็พามาเบิ่งครับผมเถอะพี่น้องสนใจอยากจะได้เนาะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเลี้ยงง่ายอยู่แล้วเนาะครับผมเนี่ย
เลี้ยงง่ายงัวนั่น
เลี้ยงง่ายครับผมเนี่ย
มึงมันกินง่าย
<laughs> กินง่ายครับผมนี่เลี้ยงง่ายครับผมเนี่ย